สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2566 โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 9 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU นะครับ โจทย์กำหนดให้ px มีรูปแบบสมการเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ โดย abc เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะ ซึ่ง p1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ครับ แล้วก็ตัว p6 เนี่ยมีค่าระหว่าง 40 แล้วก็ 50 ครับ แล้วก็ p9 มีค่าระหว่าง 160 กับ 170 ครับ โจทย์ให้หาค่าของ p13 ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์กำหนดให้ว่า p1 เนี่ยมีค่าเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย p1 ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก b บวก c ครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับ0ครับ ต่อมาครับ โจทย์บอกว่าp6 เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง 40 กับ 50 นะครับ ก็แทนค่าตัว 6 เข้าไปในตัวนี้นะครับ จะกลายเป็น 36a ครับ บวก 6b บวก c น้อยกว่า 50 ครับ ต่อมาครับ ตัว p9 เนี่ยครับ มีค่าอยู่ระหว่าง 160 กับ 170 นะครับ เราก็เขียนได้ใหม่เป็นการแทนค่าตัว 9 เข้าไปนะครับ จะกลายเป็น 160 น้อยกว่า p9 ก็คือเป็น 81a ครับ บวก 9b บวก c แล้วก็มีค่าน้อยกว่า 170 ครับ จะเห็นว่าการที่เราแทนค่าเข้าไปเนี่ยครับ มีตัวแปร a b c ทั้ง 3 ตัวนะครับ ทีนี้ผมจะค่อยๆกำจัดตัวแปรไปนะครับ มองภาพคร่าวๆเนี่ยมันเหมือนมีรูปแบบสมการแล้วก็อสมการทั้ง3ตัวเนาะ ปกติถ้ามีสมการ 3 ตัวแปรครับ แล้วก็มี 3 สมการเราจะค่อยๆกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกนะครับ เพื่อจะได้คิดเลขง่ายขึ้นถูกไหม จากนั้นก็จะค่อยๆกำจัดจนเหลือตัวแปรเดียวครับ แล้วก็ค่อยคิดเลขหาค่าตัวแปรนั้นออกมาครับ ทีนี้คือด้วยความที่ตอนนี้เรามีทั้งหมดเป็น 1 สมการแล้วก็ 2 อสมการนะครับ เราก็ทำคล้ายๆกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเรามีรูปแบบเป็นสมการแค่ตัวเดียวเนาะ ก็ผมก็เลยเอาตัวนี้ครับมาช่วยคิดในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มากำจัดตัวแปรนี้ก่อน ซึ่ง ตัวที่น่าจะกำจัดได้ง่ายสุดก็คือตัว c ครับ เพราะว่ามันสามารถจัดให้อยู่ในรูปของa กับ b ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า จัดรูปให้อยู่ในรูป a เนี่ยให้อยู่ในรูป b กับ c มันจะค่อนข้างยากแล้วอาจจะมีแบบ ติดเศษส่วนเยอะพอสมควรนะครับ หรือว่าอาจจะคิดเลขค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ผมจะกำจัดตัวแปร c ก่อนนะครับ โดยการแทนค่าตัวแปร c ออกไปที่ให้โดยจัดรูปให้อยู่ในรูป a กับ b นะครับ จากตรงนี้ครับจะได้ว่า เอาสมการด้านบนนะครับ จะได้ว่า c เนี่ยเท่ากับลบ a บวก b นะครับ อันนี้ผมให้เป็นสมการที่1นะครับ จากนั้นจากเงื่อนไขข้อที่1นะครับ เรานำ c ที่อยู่ในรูปของ ลบ a บวก b ครับมาแทนค่านะครับ แทนค่า c ด้วยลบ a บวก b ครับ น้อยกว่า50จากรูปใหม่อีกนิดนึงครับ จะกลายเป็น40น้อยกว่า a จะ 36a ก็จะเหลือเป็น 35a ครับ แล้วก็ 6b ก็จะเหลือเป็น 5b ครับ มีค่าน้อยกว่า 50 ผมหารด้วย 5 ตลอดทั้งสมการนะครับ จะกลายเป็น 8 น้อยกว่า 7a บวก b แล้วก็น้อยกว่า 10 ครับ จากเงื่อนไขที่ว่าตัว a กับ b ครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้น 7a บวก b ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยถูกไหมครับ เพราะเป็นสมบัติปิดของตัวนี้นะครับ ดังนั้น 7a บวก b เนี่ย ค่าที่เป็นไปได้มีแค่ค่าเดียวครับ ก็คือมีค่าเป็น 9 นั่นเองครับ อันนี้ผมให้เป็นสมการแล้วนะ อันนี้จะได้เป็นสมการแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสมการที่2ครับ มาฝั่งขวากันบ้างครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมทำเหมือนกับฝั่งซ้ายเลยครับ จาก1เนี่ยจะได้ว่า 160 เนี่ย น้อยกว่า 81a บวก 9b ลบ a บวก b ครับ น้อยกว่า 170 ได้เป็น 160 น้อยกว่า 80a บวกกับ 8b ครับ แล้วก็น้อยกว่า 170 ครับ คราวนี้ผมหารด้วย 8 ตลอดทั้งสมการ ตลอดทั้งอสมการนะครับ จะกลายเป็น 20 น้อยกว่า 10a บวก b ครับ แล้วก็น้อยกว่า 170 หารด้วย 8 ครับ ทีนี้170 หารด้วย 8 เนี่ย ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเกินนะครับ เพื่อจะเห็นภาพขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 21 เศษ2ส่วน8นะครับ จะเห็นว่าตัว 10a บวก b ก็เป็นจำนวนเต็มเช่นกันนะครับผมจะไม่เขียนแล้วนะ ก็จะได้ว่าตัว 10a บวก b เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 21 ได้ค่าเดียวนะครับ ที่เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าค่าที่อยู่ระหว่าง 20 กับ 21 เศษ2ส่วน8ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย ก็จะมีแค่ 21 อย่างเดียวนะครับ นั่นก็จะเป็นสมการที่ 3 แล้วนะครับ ทีนี้ครับ ผมจะเอาสมการที่ 3 ลบสมการที่ 2 ครับ กลายเป็นเหลือแค่ 3a นะครับ 3a ก็จะมีค่าเป็น 21 ลบ 9 นะครับ ก็จะเป็น 12 เพราะฉะนั้น a เท่ากับ 4 ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับว่า a เป็น 4 นะครับ ต่อมาครับ แทนค่าตัวสมการ a เท่ากับ 4 เนี่ยใน 2 นะครับ เพราะฉะนั้น b เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ9ลบ 7a ซึ่ง a เป็น 4 เนาะ ก็จะกลายเป็น9ลบ28 เป็นลบ19 นั่นเองครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ และสุดท้ายตัว c ครับ จาก c เท่ากับลบ a บวก b นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับติดลบของ c บวกกับลบ19 เป็นลบ15 นะครับ คูณกับติดลบเข้าไปอีกทีนึงก็จะกลายเป็นบวก15 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น c ก็จะเป็นบวก15 นะครับ คราวนี้ครับโจทย์ให้หาค่าของ p13 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าตัว px นะครับเขียนให้อยู่ในรูปของ abc ครับ เขียนให้อยู่ในรูป px ก่อนนะครับ px เขียนให้อยู่ในรูปของ abc จะกลายเป็นเท่ากับ ax กำลังสอง บวก bx b ก็คือเป็นลบ19เนาะลบ 19x บวก c ก็คือเป็นบวก15นะครับ คราวนี้ผมอาจจะแทน13เข้าไปตรงๆนะครับแต่ด้วยความที่โจทย์บอกว่าตัว px เนี่ยนะครับ <coughs> แทนค่า x เป็น1เข้าไปครับจะกลายเป็น0แสดงว่า สมการเนี่ยครับ มี x ลบ1เป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับจากเรื่องทฤษฎีบวกเศษเหลือนะครับผมจะใช้การแยกตัวประกอบออกมาก่อนเพื่อจะได้คิดเลขง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าการแทน13เข้าไปตรงๆเนี่ย13คูณเลขค่อนข้างเยอะเลยผมจะ แยกตัวประกอบออกมาก่อนเพื่อจะคิดเลขง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี x ลบ1เป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น p13 จะมีค่าเท่ากับ13ลบ1ครับ คูณกับ4คูณ13ลบ15ครับ ตัวนี้ก็จะเหลือกลายเป็น4คูณ13เป็น52ครับ52ลบ15กลายเป็น37แล้วก็13ลบ1เป็น12ครับ เพราะฉะนั้น12คูณ37ก็จะมีค่าเท่ากับ444นั่นเองนะครับ โอเค ก็ข้อนี้ก็ มีวิธีคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ